บุญใหญ่มาถึงแล้ว ร่วมเป็นเจ้าภาพยกช่อฟ้าเอกอุโบสถทรงล้านนา ณ วัดแม่หาด ตำบลห้วยยาบ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน วันที่ 18 พฤษภาคม 2567 ร่วมบุญสังฆทาน และถวายปัจจัยพระสงฆ์จำนวน 70 รูป ชุดละ 1,500 บาท กองบุญละ 99 บาท จำนวน 999 กองบุญ หรือร่วมบุญตามจิตศรัทธา ร่วมบุญได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขบัญชี 842-253-7005 ชื่อบัญชีวัดแม่หาด บุญนี้หาทำได้ยากมาก วัดแห่งหนึ่งสร้างโบสถ์เสร็จจะมีพิธียกช่อฟ้าแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อานิสงส์บุญของการยกช่อฟ้าจะทำให้ชะตาชีวิตเราสูงส่ง ไม่ตกลงไปที่ต่ำ ไม่ตกไปอบายภูมิ มีจิตใจใฝ่ดี ใฝ่ความก้าวหน้า มีเกียรติ มีความสง่างาม ติดต่อสอบถาม 094-253-3456 พระปลัดที่พิพัฒน์ ญาณสุโภ เจ้าอาวาสวัดแม่หาด